สวัสดีวันนี้ฉันมิสเตอร์โกด จะมาแนะนำของใน Miracle Season 2 แล้วนะ เอาละ ไม่ว่าปืน มันก็เปลี่ยนสีได้ มีสีสันโดยการเปลี่ยน skin หรือว่าจะเป็นเกราะ หรือว่าเป็นกระเป๋าที่คุณมองไม่เห็น นั่นก็คือกระเป๋าที่มันล่องหน ใช่ ไม่ว่าปืนทองคำ ปืนสั้นเราก็สามารถทำให้มันมาเป็นปืนทองคำได้ โดยการเปลี่ยน skin นั่นเอง ไม่ว่าดาบ เราก็มาเปลี่ยนสีเป็นธาตุเฟนได้ โอ้ มันน่าอลังการเหลือเกิน หรืออาจจะไม่พอใจคุณ เปลี่ยนเป็นดาบ Star Wars โอ้ว้าว นี่ไงดาบ Star Wars กับ Knight ล่องหนของเขา มันสามารถพรางตัวได้ แม้แต่กระเป๋า คุณก็ยังมองไม่เห็นมัน ใช่ และหากคุณอยากจะเปลี่ยนกระเป๋าตามใจชอบ ก็ลองดูได้ในเซิร์ฟเวอร์ Miracle Season 2 กระเป๋าและไอเทมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น map Clearview Original เราก็ยังมี ใช่ ไม่ว่าจะเป็น map safe zone ที่กว้างใหญ่ เราก็มี ไม่ว่า map PVP แบบปืนกล เราก็มีหลาย map และหลายแบบให้ท่านผู้ชมได้เลือก ใช่ มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่แบบว่าเจ๋งมากเลยทีเดียวล่ะ หรือว่าจะเป็น map sniper ที่มีแต่ snipe ล้วนนั้น โดยที่ไม่มีไอ้กากเกรียน ที่ชอบใช้กลมาหลอย